สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงเพ็ญพิชาเสมอตนนะคะ เป็นกุมารแพทย์โรคติดเชื้อประจำคลินิก SMC วันนี้เราจะมาทำความรู้จักในเรื่องไข้หวัดใหญ่กันค่ะ ไข้หวัดใหญ่หรือว่าภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า Influenza เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ ซึ่งไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่ว่าสายพันธุ์ที่ทำให้ติดเชื้อในคนเนี่ยมีทั้งหมด สอง สายพันธุ์หลักๆด้วยกัน ก็คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B ค่ะ ค่ะสำหรับการแพร่กระจายของไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็จะแพร่ผ่านทางละอองฝอยจากการไอจามนะคะ การสัมผัสสารคัดหลั่งไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกน้ำลายหรือเสมหะนะคะ แล้วก็นำเชื้อมาป้ายตาจมูกหรือปากก็จะเป็นทางเข้าของเชื้อไวรัสได้ค่ะ ค่ะสำหรับอาการของโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับโรคไข้หวัดธรรมดาทั่วไปค่ะแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่อาการของไข้หวัดใหญ่จะมีอาการที่รุนแรงกว่าค่ะ คนไข้ที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยอาจจะมีไข้สูงค่ะ แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียค่ะ ปวดหัว หรือว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตัวได้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีอาการทางทางเดินหายใจ อย่างเช่นมีอาการไอ น้ำมูก หรือว่าจามได้ค่ะ และอาจจะมีอาการทางทางเดินอาหาร อย่างเช่นบางคนมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือว่าท้องเสียถ่ายเหลวร่วมด้วยได้ค่ะ ค่ะสำหรับการป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็เรามีวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ที่แนะนำให้ฉีดกระตุ้นทุกๆปีนะคะ เนื่องจากไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆในแต่ละปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ แนะนำให้ฉีดวัคซีนกระตุ้นค่ะ และนอกจากนั้นเราก็ควรที่จะรักษาสุขอนามัยนะคะ ด้วยการล้างมือให้สะอาดค่ะ ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นค่ะ ก็ถ้าลูกหลานของท่านนะคะ สงสัยว่ามีการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่หรือมีอาการผิดปกติก็แนะนำให้เข้ามาพบแพทย์ได้ค่ะ